สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ พี่สะใภ้ใหญ่ของเปี้ยนมินเอ๋อกล่าวอย่างเศร้าหมอง เป็นเจ้าแล้วอย่างไรมิใช่เจ้าแล้วอย่างไร ถ้าปกติเจ้าสั่งสมบุญกุศลสักเล็กน้อยและเจียมตัวบ้าง ผู้อื่นก็คงไม่มีทางเชื่อถ้อยคำเหล่านั้นอย่างไร้ข้อสงสัย รู้หรือไม่เพราะเหตุใดคนที่วางแผนลอบทำร้ายตระกูลเปี้ยน ถึงได้เลือกเจ้า ก็เพราะเจ้าเป็นเศษสวะของตระกูลเปี้ยน ทำลายเจ้าก็สามารถทำลายตระกูลเปี้ยนได้ทั้ง นางยังพูดไม่ทันจบ ก็ได้ยินเสียงปรบมือดังมาจากทางเดินมืดมิด ผ่านไปครู่หนึ่ง มีหญิงสาวรูปร่างอรชร สวมเสื้อผ้าหรูหราเดินเข้ามา กล่าวเนิบนาบว่าทั้งตระกูลเปี้ยน เกรงว่าจะมีเพียงฮูหยินน้อย ที่มีความสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ นางยืนอยู่หน้าห้องขัง ดวงหน้างดงามหยาดเยิ้ม ยามแสงไฟสลัวส่องสะท้อน ก็เปล่งประกายแวววาว ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ก็คือกวนซูอี้ เป็นเจ้าในที่สุดเปี้ยนมินเออก็เข้าใจทันที กระโจนเข้าใส่และตวาดว่าเป็นฝีมือของเจ้าใช่หรือไม่ เจ้าให้ร้ายข้ากวนซูอี้ไม่ตอบ เดินรอบห้องขังสองรอบกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่เร่งไม่รีบว่า วันนั้นในตอกมืดเจ้าเคยถามข้าว่ากล้าฆ่าเจ้าหรือไม่ กล้าเป็นศัตรูกับเผ่าจิวหลีหรือไม่ ตอนนั้นข้าไม่ได้ตอบ ยามเนี้ยข้าจะตอบคำถามแก่เจ้า ข้ากล้า ข้ากล้าฆ่าเจ้า และข้าก็กล้าเป็นศัตรูกับเผ่าจิวหลี นางโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วจ้องดวงตาแดงก่ำที่ฉายความขลาดกลัวของเปี้ยนหมินเอ๋อพร้อมกับกล่าวเน้นเสียงทีละคำว่า เช่นนั้นข้าจะเป็นฝ่ายถามเจ้าคืนบ้าง เจ้ากล้ารับผลที่ตามมาหลังจากที่ทำให้ข้าโมโหหรือไม่ กล้าหรือไม่ เปี้ยนมินเอ๋อส่ายหน้าเล็กน้อย แทบจะสังเกตไม่เห็น จากนั้นก็ส่ายหน้าอีกครั้ง สุดท้ายก็ล้มพับ นางมิกล้า เพราะเมื่อยั่วโมโหคนผู้นี้ต้องเอาชีวิตของคนทั้งตระกูลมาแลก หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ นางจะไม่ไปหาเรื่องอีกฝ่าย จนถึงยามนี้นางก็ยังไม่เข้าใจว่าเหตุใดตนถึงตกอยู่ในสภาพนี้ แล้วเปี้ยนหมินเอ๋อที่ปรากฏตัวอย่างแปลกประหลาดคนนั้นเป็นใครกันแน่ ในที่สุดนางก็ร่ำไห้โฮเหมือนเด็กสาวอายุสิบห้าธรรมดาคนหนึ่ง สะอึกสะอื้นว่ากวนซูอี้ ใครทำคนนั้นก็รับไป เจ้าข้าข้าใหญ่ต้องทำให้ครอบครัวของข้าพลอยเดือดร้อนไปด้วย กวนซูอี้เจ้ากลับมาประเดี๋ยวนี้ น่าเสียดายที่คนผู้นั้นเดินไปไกลแล้ว มีเพียงเสียงเย็นอย่าเยือกสะท้อนก้องทางเดินว่าสายไปแล้ว เดิมข้าก็ไม่อยากเดินมาถึงขั้นนี้ แต่เป็นเพราะเจ้าบีบบังคับข้า พวกเราสองคนคนที่ได้หัวเราะเป็นคนสุดท้ายก็คือข้า เปียนหมินเอ๋อเขย่าประตูห้องขังอย่างบ้าคลั่งทว่าก็มิอาจเรียกให้คนกลับมาได้ เปียนหูหยินคว้าตัวนางมาซักถาม ถึงได้รู้เรื่องที่นางลอบทำร้ายกวนซูอี้ ฉับพลันนั้นก็กระอักเลือดออกมาคำหนึ่ง พร้อมกับด่าเจ้าลูกเลวก่อนล้มลงไป เมื่อกวนซูอี้เดินออกมาจากทางใต้ดินแล้ว ยืนรับลมเย็นที่ระเบียงทางเดิน คิดจะให้กลิ่นคาวเลือดบนร่างจางหายไปโดยเร็ว จินจือมองนางอย่างระมัดระวัง เอ่ยถามว่าคุณหนู ท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่เจ้าคะตระกูลเปี้ยนสมควรได้รับกรรมแล้ว ท่านอย่าได้ถูกท่าทางเสียสติของเปี้ยนหมินเอ๋อทำให้ตกใจจนเสียขวัญ อาศัยเพียงบาปกรรมที่นางเป็นคนก่อก็สมควรตายเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วเจ้าค่ะ กวนซูอี้คลี่ยิ้ม ทำไม เจ้าคิดว่าข้าแก้แค้นนางแล้ว พอเห็นสภาพน่าเวทนาของนาง ก็จะเกิดความรู้สึกว่างเปล่าจิตตก จนปัญญาว้าวุ่นเช่นนั้นหรือ นางส่ายหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงไม่อีนางขังขอบว่า บุญคุณความแค้น บุญคุณก็ต้องตอบแทนด้วยบุญคุณ ความแค้นก็ต้องตอบแทนด้วยความแค้น ยังคงเป็นเรื่องสะใจที่สุด นับแต่นี้ข้าจะใช้ชีวิตสะใจเช่นนี้ จินจือตกตะลึงก่อนส่ายหน้ายิ้ม คุณหนูท่านมีความสุขก็พอแล้วเจ้าค่ะ สองนายบ่าวเดินไปถึงหน้าตำหนัก เห็นหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งหน้าตาสะสวยกำลังยืนอยู่ข้างหัวเสิงเจ๋อ ก้มลงมองมูมูที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา และเอื้อนเอ่ย ไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่ หัวเสิงเจ๋อมีสีหน้ารำคาญ ขณะเอาผ้าห่มห่อตัวมูมูที่หลับสนิทก็โบกมือเหมือนกำลังไล่อีกฝ่าย แววตาของหญิงสาวใช้แววเจ็บปวด ทว่ายังดื้อรั้นยืนอยู่ที่เดิม ไม่ยอมจากไป เมื่อเหลือบเห็นกวนซูอี้ค่อยๆสาวเท้าเดินเข้ามา หัวคิ้วก็ขมวดหมุนอย่างรวดเร็ว นี่คือผานเจียหวี เคยติดตามองค์หญิงใหญ่ออกรบเป็นคนเหี้ยมโหดคนหนึ่งเจ้าค่ะ จินจื้อกล่าวเสียงแผ่วเบา กวนซูอี้เดาฐานะของคนผู้นี้ออกนานแล้ว เดินเข้าไปยอบกายคารวะ ก่อนลูบแก้มแดงก่ำของมูมู กล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าที่แท้ท่านให้เขาดื่มไปกี่จอกกันแน่ถึงได้เมาเพียงนี้ ฮูหยินใส่ร้ายแล้ว นอกจากจอกนั้นเราก็ใช้เพียงตะเกียบแตะๆแล้วป้อนเขาเท่านั้น เขาอายุยังน้อยคอยังไม่แข็ง วันหน้ายังต้องฝึกฝนอีกมากถึงจะดี ฮั่วเซิงเจ๋อคลี่ยิ้ม มือข้างหนึ่งอุ้มหมูมู มืออีกข้างโอบเอวคอดกิ่วของฮูหยิน กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า กลางคืนอากาศเย็น ผู้อาวุโสทั้งสองกับท่านแม่ยายรออยู่นานแล้ว เราจะไปส่งพวกเจ้าเอง หลังจากจัดการตระกูลเปี้ยนกับเสด็จอาทั้งหลายแล้ว เราจะรีบไปสู่ขอทันที กวนซูอี้พยายามรับน้องชายมา แต่เขากลับเบี่ยงกายหลบ จึงได้แต่ถอนหายใจกล่าวว่า หม่อมฉันรู้ว่าชาวจิ๋วหลีอย่างพวกท่านดื่มสุราแทนน้ำเปล่ามาตั้งแต่เล็ก แม้สุราจะทำมาจากธัญพืชห้าชนิด แต่สุราก็เป็นพิษ ทำอันตรายต่อตับ วันหน้าดื่มให้น้อยลงหน่อยก็ดี ฮูหยินสั่งสอนได้ถูกต้อง ขอเพียงเจ้าเอ่ยปาก อย่าว่าแต่ให้เราดื่มน้อยลงเลย แม้กระทั่งให้เราเลิกดื่มทันทีก็ไม่คัดค้าน ฮั่วเซิงเจ๋อยิ้มไม่หยุด อารมณ์ดีอย่างยิ่ง ทำราวกับว่าพานตัวหลันเป็นมนุษย์ล่องหน เขาโอบฮูหยินเดินผ่านนางไปช้าๆ สำหรับเขาแล้วพระสนมที่มีอยู่เต็มวังก็เป็นเพียงของประดับที่งดงามเท่านั้น การที่รับเข้ามามิได้เป็นเพราะเขาต้องการ และการที่เลือกมาก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาเลือก ทุกอย่างล้วนเป็นการจัดการของไทเฮา เช่นนั้นก็ให้พวกนางไปปฏิบัติไทเฮาเสียก็สิ้นเรื่อง เขาต้องการฮูหยินของเขาเพียงคนเดียวก็พอแล้ว ผานตัวหลันรู้ดีว่านางเป็นส่วนเกิน และรู้ว่าฮ่องเต้อยากให้นางหายสาบสูญไปทันที แต่นางก็เดินตามหลังราวกับต้องการทรมานตนเอง ยืนดูเขามอบความอ่อนโยนและการปกป้องให้สตรีอื่น นางเคยเห็นฮั่วเซิงเจ๋อที่ทะนงองอาจ และเคยเห็นฮู่หน้าเออที่เย็นชาแรงน้ำใจ แล้วเคยเห็นสภาพสะบักสะบอมของเขา หลังพ่ายแพ้แล้วนอนจมกองเลือด แต่ฮั่วเซิงเจ๋อที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนและเบิกบาน ซ้ำยังเหมือนบุรุษธรรมดาทั่วไปตรงหน้านี้ กลับไม่เคยเห็นมาก่อน ในการก่อนนางเคยวาดฝันว่าเขาจะแสดงสีหน้าเช่นนี้กับนาง แต่แม้จะหันมามองตรงๆ นางก็ยังไม่ได้รับ ที่แท้กวนซูอี้มีเสน่ห์อะไรกันแน่ อาศัยอะไรถึงคู่ควร หากปีนั้นนางไม่ถูกไทเฮาหลอกปั่นหัว และปฏิบัติต่อฮู้หน้าเออเล่ากับหลบเลี่ยงอสรพิษ ยามเนี้ยคงได้เป็นฮองเฮาไปนานแล้ว คนนอกจะมีสิทธิ์ได้อย่างไร คิดได้เช่นนี้นางอดแค้นตนเองไม่ได้ และยิ่งเครียดแค้นไทเฮากับกวนซูอี้ หากเป็นเมื่อก่อนเมื่อเผชิญกับเรื่องหึงหวงเช่นนี้ กวนซูอี้ก็มีแต่จะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเอาแต่หลบเลี่ยง แต่ยามนี้กลับไม่สะทกสะท้าน นางเดินตามหัวสังเจอไปข้างหน้าช้าๆ เมื่อใกล้ถึงสวนโฉงหลินกลับถูกอีกฝ่ายดึงตัวเอาไว้ ปิ่นทองของฮูหยินเบี้ยวเล็กน้อย เราจะขยับให้เจ้าเอง แม้จะกล่าวเช่นนี้ แต่หัวเซิงเจ๋อกลับไม่ได้ขยับมือ เพียงจ้องฮูหยินด้วยดวงตาแวววาว กวนซูอี้มีหรือจะไม่เข้าใจถ้อยคำแฝงความในของเขา นางเม้มปาก เบี้ยวที่ใดเพคะ ไม่ว่าที่ใดก็เบี้ยวไปหมด หัวเซิงเจ๋อก้มลงจุ่มพิษหน้าผากและปลายจมูกของนางอย่างแผ่วเบา ก่อนกล่าวเสียงพล่าว่า ฮูหยินรีบกลับไปเถิด หากขืนเจ้ายังไม่ไป เราไม่คิดจะปล่อยมืออีก แก้มของกวนซูอี้แดงละเรื่อ ถลึงตามองเขาด้วยแววตาฉ่ำไปด้วยหยาดน้ำ ก่อนรับน้องชายแล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ยามที่ยังเดินออกไปไม่ไกลมาก ก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำดังมาจากด้านหลังว่า ฮูหยิน หนึ่งเดือนจากนี้เราจะไปสู่ขอด้วยตนเอง เจ้ารอแล้วนะ ฝีเท้าของกวนซูอี้ชะงักคู่หนึ่ง จากนั้นก็เดินเร็วขึ้นกว่าเดิม หัวเสิงเจ๋อถึงค่อยหันกลับมา แล้วเดินผ่าน ผ่านตัวหลันกับตำหนักเว่ยหยาง โดยไม่แม้แต่จะเหลือบมองนาง ผ่านตัวหลันยืนอยู่ที่เดิมเนิ่นนาน กล่าวด้วยน้ำเสียงขื่นขมว่า พวกเขาจะแต่งงานกันแล้วหรือ พระสนมหลังจากเปี้ยนหมินเอ๋อก่อเรื่อง อำนาจของเผ่าจิวหลีก็ลดลง ตำแหน่งนายหญิงแห่งวังหลังจึงตกอยู่ในมือของสตรีชาวฮั่น เพื่อกดข่มท่าน คนที่พวกเขาเลือกจะต้องไม่อ่อนแอจนเกินไป ทอดสายตาทั่วเหยียนจริงจะมีผู้ใดเหมาะสมไปกว่าคุณหนูกวนอีกเพคะ หม่อมฉันเพิ่งออกมาจากสวนโฉงหลิง ลอบได้ยินว่าขุนนางชาวฮั่นเห็นพ้องต้องกันว่าจะถวายฎีกาเสนอให้คุณหนูกวนเป็นนายหญิงแห่งวังหลัง ท่านก็เตรียมการแต่เนิ่นๆเถิดเพคะ นางกำนัลคนสนิทของนางกล่าวเตือนเสียงต่ำ จะแต่งตั้งให้เป็นนายหญิงแห่งวังหลังหรือ หรือเผ่าจิวหลีจะไม่ให้ข้าคนนี้ได้เป็นนายหญิงแห่งวังหลัง หากพวกเขาเลือกข้าตั้งแต่แรกมิใช่เปี้ยนหมินเอ๋อ มีหรือจะเกิดเรื่องเช่นนี้ ผานตัวหลันกล่าวเสียงเย็นว่าก็ดี แต่ไหนแต่ไรตระกูลผานของข้าไม่ถูกกับบรรดาซินอ๋องอยู่แล้ว หายนะในยามนี้ล้วนไม่เกี่ยวข้องกับพวกเรา ตระกูลที่สนับสนุนท่านอ๋องเหล่านั้นจะประสบกับหายนะ ฉะนั้นเหลือตระกูลผานของข้าเป็นใหญ่เพียงผู้เดียว ข้าก็มีสิทธิ์สู้กับกวนซูอี้ กล่าวจบก็สะบัดแขนเสื้อแล้วเดินจากไป โดยปล่อยให้ดอกไม้เกลื่อนกลาดเต็มพื้น เมื่อรถม้าออกจากวังหลวง กวนซูอี้ก็กอดมูมูไว้ในอ้อมแขน ก็ง่วงสลึมสลือและเหนื่อยล้า กวนฉีกวงดื่มจนเมาไม้จึงนอนอยู่ในรถม้าอีกคันหนึ่ง ยามนี้กำลังกลนเสียงดัง ส่วนกวนอิ่นฉีกับภรรยานั่งอยู่ในรถม้าคันเดียวกัน แววตาลึกล้ำ สีหน้าเคร่งขรึม ไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่ เรื่องในวันนี้เจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่หรือไม่ จู่ๆเขาเอ่ยปากถาม กวนซูอี้ได้สติทันที กล่าวตรงไปตรงมาว่าใช่เจ้าค่ะ ดูท่าเจ้าตัดสินใจแล้วว่าเจ้าจะเข้าวังอย่างแน่นอน กวนอินฉีถอนหายใจยาว ท่านพ่อ ท่านยังจำถ้อยคำที่เคยถามข้าได้หรือไม่เจ้าคะ ท่านบอกว่าสุภาพชนไม่ว่าทำเรื่องใด ต้องชอบด้วยเหตุผล บัดเนี้ยไม่ว่าจะในแง่ของกฎหมายบ้านเมือง หรืออารมณ์ความรู้สึกต่างก็ชอบด้วยเหตุผล ท่านยังคิดว่าข้าไม่สมควรจะเข้าวังอีกหรือเจ้าคะ เจ้าเติบโตใหญ่แล้ว ปีกกล้าขาแข็งแล้ว ถึงแม้พ่อกับท่านปู่ของเจ้าพยายามคัดค้าน เกรงว่าก็มิอาจแก้ไขได้อีก หลังงานเลี้ยงเลิกใต้เท้าทั้งหลายหารือร่วมกันว่าจะลงนามให้เจ้าเป็นนายหญิงแห่งวังหลัง เจ้าชนะแล้ว หวังว่าวันหน้าเจ้าจะไม่ร่ำไห้ และวิ่งกลับมาบอกพ่อว่าเจ้าเสียใจในสิ่งที่กระทำในวันนี้ กวนซูอี้กำหมัดเงียบๆ กล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ท่านวางใจเถิดเจ้าค่ะ แม้หนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม ข้าก็จะไม่หันกลับมา หากรู้ว่าจะมีวันนี้ ตอนนั้นพ่อน่าจะทำลายความใจกล้าบ้าบิ่นของเจ้าไปเสีย กวนอิ่นฉีถอนหายใจอย่างจนปัญญา ช่างเถิด ขุนนางจงรักภักดีก็มีวิธีของขุนนางจงรักภักดี เชื้อพระวงศ์ก็มีวิธีของเชื้อพระวงศ์ ถึงอย่างไรก็เป็นการแสดงความจงรักภักดีและทุ่มเทสติปัญญา เจ้าเข้าวังอย่างวางใจเถิด จวนราชครูของพวกเราไม่มีทางเป็นตัวถ่วงเจ้า ขอบตาของกวนซูอี้ร้อนเผา หลั่งน้ำตา ท่านพ่อท่านแม่ ข้าจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลเสื่อมเสีย แล้วทำให้พวกท่านต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ชาตินี้ข้าจะต้องมีชีวิตที่ดี ไม่ทำให้พวกท่านเป็นห่วง ไม่ให้พวกเราเป็นห่วงหรือ เกรงว่าวันหน้ายังต้องเป็นห่วงจนไม่จบไม่สิ้น จงซื่อโอบกอดบุตรีล่ำไห้โดยไร้เสียง มิใช่เรื่องง่ายที่บุตรีจะได้แต่งงาน มิหนำซ้ำยังเป็นการแต่งงานครั้งที่สอง ได้แต่หวังว่าครั้งนี้จะมีจุดจบที่ดี คิดจะต่อกรกับเหล่าซินอ๋องมิใช่เรื่องง่าย แต่หากหาจุดที่เหมาะสมลงมือ แม้แต่ยอดเขาที่ภายนอก ดูสูงตระหง่านก็สามารถพังทลายได้ในชั่วพริบตา ยามที่เปี้ยนหมินเอ๋อก่อเรื่อง เหล่าซินอ๋องล้วนอยู่ในวัง ไม่นานจากนั้นก็ถูกฮั่วเซิงเจ๋อควบคุมตัว แล้วสั่งให้ปิดข่าวเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ยามที่องค์หญิงใหญ่นำทหารไปตรวจค้นจวนแต่ละหลัง จึงไม่มีผู้ใดเตรียมการล่วงหน้าทัน ทำให้ค้นเจอจดหมายลับจำนวนมากที่เป็นหลักฐานยืนยัน ถ้อยคำเพ้อเจ้อของเปี้ยนหมินเอ๋อได้เป็นอย่างดี บรรดาซินอ๋องล้วนแต่เป็นที่นับหน้าถือตา ในสิบตระกูลใหญ่ ยกเว้นตระกูลผานแล้ว อีกเก้าตระกูลล้วนมีความสัมพันธ์กับพวกเขา เพียงชั่วข้ามคืนผู้สูงศักดิ์ของเผ่าจิวหลีที่เคยวางอำนาจบาดใหญ่ มีห้าหกคนจากสิบคน ถูกขังอยู่ในคุก เมื่อตำแหน่งว่างลง คนสนิทของฮั่วเซิงเจ๋อก็เข้าแทนทันที น่าสงสารบิดาของฮั่วเซิงเจ๋อที่อุตส่าห์วางแผนมานานหลายปี และทิ้งมือมืดที่เอาไว้คอยควบคุมอีกฝ่ายไว้มากมาย แต่กลับต้องมาถูกทำลายลงในชั่วข้ามคืน ไม่นานจากนั้นฮั่วเซิงเจ๋อก็แต่งตั้งเจ้าไห่เป็นแม่ทัพใหญ่สยบประจิม แล้วนำทัพไปปราบชาวหูทางตะวันตกเฉียงเหนือ เจ้าไห่เคยเป็นยอดขุนพลอันดับหนึ่งของราชวงศ์ก่อน มีชื่อเสียงโด่งดังเหนือเชี่ยหมิงรุย แต่เนื่องจากเปิดประตูเมืองโดยพลการและยอมจำนนต่อกองทัพของเผ่าจิวหลี นับแต่นั้นก็มีชื่อเสียงเช้าโช และเป็นทุกข์ที่ไม่อาจทำให้ปณิธานเป็นจริง แม้ฮั่วเซิงเจ๋อมีใจจะใช้งานเขา แต่ก็เกรงว่าชื่อเสียงเช้าโชของเขาจะทำให้เขาไม่ได้รับการยอมรับนับถือ ดังนั้นก็จึงไม่ได้เรียกใช้งาน แต่บัดนี้เขาได้รับการล้างมลทินแล้ว ย่อมต้องใช้อย่างเต็มที่ เจ้าไห่สำนึกบุญคุณของฮั่วเซิงเจ๋อถึงกับตื้นตันใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ สาบานว่าถ้ามิอาจเหยียบย่ำราชสำนักของชาวหูได้ ชั่วชีวิตนี้จะไม่กลับมา บรรดาซินอ๋องที่ร่วมมือกับชาวหูก่อกวนชายแดน และวางแผนบีบบังคับให้ฮั่วเซิงเจ๋อผูกสัมพันธ์กับแคว้นประเทศสลาดคว้าน้ำเหลว ซ้ำยังถูกถอดถอนบรรดาศักดิ์ค้นจวน ยึดทรัพย์สินและกักบริเวณชั่วชีวิต ตระกูลเปี้ยนทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง สามร้อยชีวิตถูกลงโทษประหารชีวิตเก้าชั่วโคตรไม่มีการผ่อนผันโทษใดๆครั้นไทเฮาได้ยินข่าวก็กระอักเลือดไม่หยุดและด่าทอหัวเซิงเจ๋อว่าต่ำช้าผังล่ำไห้ขอร้องให้พระสวามีฟื้นคืนชีพมาจัดการให้นางทว่าร้องเรียกฟ้าฟ้าไม่ขานตะโกนเรียกดินดินไม่ตอบสิ้นหวังอย่างยิ่งหลานๆก็ถูกสั่งสอนจนเชื่องราวกับนกกระทาก็ไม่ปานยามนี้ถูกส่งกลับมาที่ตำหนักฉางเลออย่าว่าแต่วางอำนาจบาตรใหญ่และทำตามอำเภอใจเลยแม้กระทั่งพูดเสียงดังยังมิกล้า เห็นได้ชัดว่าถูกสั่งสอนให้กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ใช้การไม่ได้อีกต่อไปเหล่าพระชายาขององค์ชายที่รู้ว่าตนไม่มีทางให้ถอยแล้วและมีแต่ต้องใช้ชีวิตรอดไปวันๆเท่านั้น รีบพาลูกไปคุกเข่าขอบพระทัยในความเมตตาของฮ่องเต้ที่ตำหนักเว่ยหยาง นับแต่นี้จะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัว ราชสำนักเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน วังหลังโกลาหลอลหม่านเพียงหนึ่งเดือนแคว้นเว่ยก็เปลี่ยนรูปโฉมวันนี้ในที่ประชุมนี่เป็นครั้งแรกที่แม่ทัพใหญ่เจ้าไห่ส่งข่าวชัยชนะมาให้ทำให้ฮั่วเซิงเจ๋อดีใจอย่างยิ่งและยิ้มไม่หุบเหล่าขุนนางชาวฮั่นลอบส่งสายตากันรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสดีจึงล้วงฎีกาออกมาจากอกเสื้อแล้วถวายอย่างนอบน้อม คุกเข่าขอร้องให้ฮ่องเต้รีบแต่งตั้งนายหญิงแห่งวังหลังแล้วให้กำเนิดทายาท อ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะรู้สึกทุกอย่างก็ลงล็อกดีไปหมดเลยนะคะก็ต้องดูว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นพานนะคะพานเจียหวีจะยอมหรือเปล่าเอ่ยนะคะจะทำอะไรนางเอกของพวกเราไหมแต่ดูแล้วนางเอกของพวกเราก็ร้ายเหนือชั้นกว่าเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ